ผมเซบาสเตียนคริสเตนสันครูซนะครับ เป็นนักเรียนครัว Western แล้วก็ครัวไทยนะครับในรุ่น 19 แล้วก็ 20 ครับ พอดีได้งานใหม่ย้ายสายงานเลยก็คือเป็นสายงานของ Management ตำแหน่ง Assistant Resort Manager ครับของ Collective Hospitality ในเครือ Destination Group ครับ เริ่มต้นจากการที่อยู่ในครัวแล้วรู้สึกว่างานครัวอาจจะยังไม่เหมาะกับตัวเอง ก็เลยตัดสินใจที่จะมองหาสายงานที่ถนัด แล้วก็ลองยื่นเรซูเม่แล้วก็ประสบการณ์การทำงาน CV ทั้งหมดให้กับบริษัทดูให้กับโรงแรมนั้นๆดู ก็ได้รับการสัมภาษณ์หลายโรงแรมเหมือนกัน แล้วก็ผ่านการสัมภาษณ์ก็เลยเลือกโรงแรมที่คิดว่าเหมาะกับตัวเอง ตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่ครับว่าชอบอะไรมากกว่าระหว่างครัวไทยกับครัวตะวันตก แต่ก็พอเรามาคิดดูแล้วครับไม่ว่าเราจะชอบครัวไหนก็ตาม แต่ถ้าเรามีทักษะของทั้งสองครัวอยู่ในตัวเรา ไม่ว่าเราจะไปทำงานที่ไหน ไม่ว่าที่ไหนเขาจะเปิดรับตำแหน่งไหนครัวอะไร เราก็มีโอกาสที่จะได้งานในตำแหน่งนั้นสูงกว่าคนอื่นๆ ที่มีทักษะในครัวเดียวจริง ๆ อันนี้เป็นสิ่งที่จริงมากๆ ก็เลยเลือกที่ THCL ครับ เพราะว่าอยากได้ทักษะทั้งสองครัวแล้วก็จริงด้วยครับที่ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราก็จะได้งานเร็วกว่าคนอื่นเสมอ ที่ Grand Hyatt เอราวัณกรุงเทพครับไปสมัครเป็น casual ที่ Grand Hyatt เอราวัณแล้วก็หลังจากนั้นได้ทาบทามให้เซ็นสัญญาจ้างงานครับก็ได้งานได้เงินเดือนได้ service charge ครับ ใช่ครับก็พยายามจะทำให้เชฟเห็นในศักยภาพในพัฒนาการ แล้วก็เชฟเขาก็เห็นถึงความสามารถเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในการทำงานดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยทาบทามมาให้ไปเซ็นสัญญา ต่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรในเรื่องของความกดดันครับแต่ว่าในเรื่องของทักษะผมรู้สึกว่าได้ skill จากการเรียนไปเยอะมาก ไม่งั้นการทำงานในโรงแรม 5 ดาวในครัวใหญ่ค่อนข้างที่จะยากกับ Executive Chef ที่เก่งการที่ไปทำงานกับเขาได้ทักษะตรงนี้มาก็ถือว่าดีมากๆ สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเรียนนะครับ คือที่เนี่ยมันไม่ได้แค่ skill ในเรื่องของงานครัวอย่างเดียว พอเข้ามาเรียนแล้วเรายังได้เรียนในเรื่องของภาษา เรายังได้เรียนในเรื่องของการจัดการ การบริหารงานด้วย เพราะฉะนั้นผมถึงมั่นใจในศักยภาพของตัวเองว่าการที่ผมได้มาเรียนที่เนี่ยผมได้ศักยภาพที่สูงมาก แล้วก็เอาไปพัฒนาตัวเอง จนทำให้ตัวเองเนี่ยกล้าที่จะไปสมัครงานในตำแหน่งที่สูงขึ้น แล้วก็ได้รับโอกาสที่สูงขึ้นเหมือนกันครับ